ไปละ โอเคฮะ ถึงคุณไปแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งผมก็ยังเห็นผมเล่นอยู่ ก็จะเล่นตลอดไป รักเกมนี้มาก เล่นตลอดไปไง วิดดี้มันก็โอเคนะ แต่มันกิน DP 21อะ ถ้าให้โซโล่ตัวอื่น ก็ต้องเป็นการ์ดอะ ผมว่าตัวได้แล้ว แต่ setup มันแปลกๆ ผมคามุยละ ขอให้โชคดี ครับผม ถ้าผมสุ่มได้แบ็คไปเร็วกว่านี้ก็น่าจะดี เอาขึ้น E2
みんなが一緒なら大丈夫だよ。
แล้วเราจะได้ไม่ต้องห่วงฝั่งขวาด้วย แล้วก็ลด DP ส่วนที่เกินออกมา เอาไปถมข้างล่างนี้หมด
みんな助けに来たよ。
แล้วเราก็จะชนะ แล้วเราจะผ่าน แล้วเราจะ รับของ แล้วก็ซื้อของ แล้วก็ แค่มาเล่นรายวัน แล้วก็จบไปเลย จะได้ไม่ต้องทำภารกิจ ค้นคว้าหาลิก18อีกต่อไป
わあ、りんごちゃん、今日もよろしくね。
วางซีก
一気に片をつける。
วางซีก วางแกะ
どけ。
頑張ります。
เร่งหน่อยแล้วกัน
戦場に出たからには死ぬ覚悟決めろ。
ดาบเหลืองมาแล้ว
戦場に出たからには死ぬ覚悟決めろ。
ฮีล ฮีวัง ฮีลนี้ก่อน
ここが戦場。
วางฮีลแล้วก็วางโฮชิ
わあ、
โฮชิแล้วก็วิดดี้
本気で行くよ。
แล้วพอดับเหลืองมา2ตัวก็กดสกิล
戦場に出たからには死ぬ覚悟決めろ。
เอ๊ะ ขายซีวางโฮชิ มันต้องวางอีฟิตก่อนดิ ดาเมจไม่พอ เมื่อกี้เลยหลุด
どけ。貴様の生死は私が決める。
คือค่าดับเหลืองได้ตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า ดับเหลืองดูไม่มีปัญหานะ
わあ、みんな
ถ้างั้นเราก็เอาวิดดี้ไปเลยดีกว่า
こっち来て。任せて。
วางวิดดี้ ตัวเวทโผล่มาพอดี
貴様の生死は私が決める。
ปล่อยดับเหลืองเข้าไปแล้วเราค่อยวางโฮชิ เอ้ย ระวังวางฮิวก่อน
冷静に。
เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม
どけ。
ここにいるよ。発射。
ผัก วาง
オラオラ。
私の武器は
ตัวนี้มันมายิงตัวนี้
誰にでも扱えるわけではない。
2 วางซาเลียแทน
害虫だ。
うん、
3
りんごちゃん、今日もよろしくね。
โอ้ เริ่มเยอะแล้วนี่หว่า ตายพอดี โอเค ยังไหวอยู่
行け。
ก็ไหวอยู่นะ
凝固しろ。
ทำไมซิกไหววะ
怪我はさせません。ここにいるよ。
วิดดี้จะตายปะเนี่ย
諦めるな。
โอ้โห วิดดี้จะตาย
機材の準備は万全。
準備はできたか？
เดี๋ยวขายโฮชิ แล้วก็วาง เอ้ย เดี๋ยวขายซาเลีย
ここからは
เอ้ย เดี๋ยวขายซีกวางโฮชิ
一歩も引かない。
ตรงนี้
飛べ。機材の準備は万全。
เอาฮิวนี่ก็ได้
機材の準備は
押せ！
เราไม่ต้องทำอะไรเลย วันนี้ดาบแดงมาแล้ว
わあ、みんな、こっち来て。
เดี๋ยวรอดาบแดงมาซ้อนกันสัก2ตัว แล้วก็ถล่มมันรวดเดียวไปเลย
すぐに終わる。
ตอนนี้เรามีฮิวตัวช่วยฮิว3ตัว
この力、
ไม่น่ามีปัญหา
どうか受け止めてください。
โอ้ยมันตีโฮชิเหรอ
了解。
มันมีตัวนี้อยู่ข้างๆนี้เนาะ มันกดไฟเลย เอาไว้เผา
すぐに終わる。
ตัวก่อนหนา
慌てないで。
ฮีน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 
諦めるな。
ตอนนี้ผมใจเย็นมาก ผมเล่นแบบ
了解。
มีสติสุดๆ อีกสักรอบแล้วกัน
行くよ、ドクター。このドクター遊ぼう。
กด แกะจะแกะเกือบตาย
この程度で止まると思う。
ขายเสร็จโอเค DP เยอะละ เสียวแกะตายวะ
怪我はさせません。
この程度で止まると思うな。
機材の準備は。
อุ้ย
了解。百聞は一見にしかず。
ขาย
先輩。
ใกล้เข้าระยะแล้วทุกคน ขอสต็อป ดูก่อน รอมันเข้าระยะเพิ่มอีก แล้วแทนที่จะปล่อยให้มันหนัก เราเอา นี่ ไปโม้ไว้ตรงนู้น
先輩。
先輩、これでどうです？
ก็ตรงนี้ฮิว
飛べ。
โดนหมด โดนดับแดง โดนดับแดง โดนเกาะหนา เฮ้ย จะชนะทุกคน
先輩。
この程度で止まると思うな。
ตอนนี้ขาย
怪我はさせません。
ตอนนี้มีแค่ซาเลียกับโฮชิ
Yes sir.
状況、異常なし。
แป๊บนะ เราต้อง เพราะสุดท้ายเราก็ต้องวางคูอาร่าใหม่ แล้วมันจะไม่มีฮีล เพราะฉะนั้นเราต้องวางแกะใหม่ วางฮีล แล้วก็วางคูอาร่า ระหว่างนั้นเราจะมีกรงนกอีกอันหนึ่ง ส่วนตัวพวกนี้ มันก็จะไปตีโฮชิกับซาเลีย ช่วงนั้นเราเอาอีฟิตเผาไปเลย ช่างมัน และนี้ก็จะเหลือแค่ฮิลเดียว ที่เราอยากรู้คือไซเรน เอาจริงๆเราไม่ต้องขายก็ได้นี่หว่า เพราะเราวางแท้งตรงไหนก็ได้
おい、
ฮีน สวย
押せ。
เผา
もっと声を上げろ。
เผา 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 ไปเลย โอเค ตายช่างมัน
ちゃんと治すから。
一気に片をつける。この程度で止まると思うな。
อันนี้รออย่างเดียวละ มีวิดดี้ด้วย แต่จริงๆเรารอแกะดีกว่า
この力、
รอแกะเรา รอแกะเรารอแกะเรา
どうか受け止めてください。
แทงมาละ โอ้ ลุ้นระทึก ขายโฮชิออก แล้วรอแกะลงแล้วค่อยวางโฮชิใหม่ แล้วตอนนี้ผมมีคูอาล่าแล้ว มีคูอาล่า มีกรงนก มีเมอร์เทิล มีวิดดี้ ถ้าขายโฮชิออก ธนูหน้าไม้จะมายิงไนติงเกล แล้วก็อาจจะมีโอกาสตายได้ เอาโฮชิบังไว้งั้นแหละ ส่วนซีผมเอามาชาร์จรอทุบ
この程度で止まると思うな。
รอจังหวะมันย่องอีกครั้ง แล้วเราก็วางช่วงนั้นให้หมด
飛べ。
โอเค วาง
頑張ります。
แล้วเราก็วางตรงนี้ ตรงนี้
オラオラ。
เพราะฮิวมันยังจะถึงข้างหน้า
ドクター、私が行くから。
โอ้ เผื่อโคล่าไม่ไหวเลยแนะนำ ให้โฮชิแต่โฮชิมันไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะผมกลัวฮิวตาย ใช่ถ้าฮิวตายเดี๋ยวตรงนี้ก็เละหมดเหมือนเดิม ที่ตรงนี้เป็นตอนที่ลุ้นระทึกมากเลย แต่แกะใกล้ได้แล้วทุกคน แกะใกล้ได้แล้วแกะใกล้ได้แล้ว
先輩、ご命令を。
นี่มันยังแค่นี้อยู่ เพื่อความแน่ใจเรา
すぐに終わる。
เอามารับนี่หมดเลย
みんな、助けに来たよ。
โอ้ย ฮีน แกะได้แล้ว
先輩、
กดเลย
火事には気をつけてください。
นั่นแหละ
どけ。
วางกรงนกไปเลย ทุบไปดิ ทุบได้ทุบไป นั่นแหละ
すぐに終わる。
อย่างนั้นแหละชนะแล้วทุกคนโอ้โห เกือบวางตรงท่อแล้วเหมือนกันในที่สุดทุกคนในที่สุด โอ้เสียดายว่ะมีคนออกไปก่อนหน้านี้2คน <laughs> ไม่ได้อยู่ดูชัยชนะของผมในครั้งนี้ แต่ไม่เป็นไรนะ ว้า GG easy bro ทีนี้เราก็สบายแล้วทุกคน อันนี้เหลือแค่ challenge ที่มันมีให้ โอ้ยผ่านแล้ว หรือว่าตอนที่แบบทุกตัวตายหมดแล้วเหลือฟอลตัวเดียวผมรู้สึกเก่งมากเลย
全ては秩序にのっとるべきだ。